มีแสงไหม มันไม่มีแสงทะลุเลย แต่ว่าเป็นหินครับทุกคนครับ คือจะเอาลูกนี้ หินมรกต โอ้ โอ้ไม่ทะลุ
ไอ้นกมา นกอยู่ไหนชี้ดิ ไปแล้ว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 ไปยังนกไปยัง
อ้าวตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนครับนี่ โอ้ยตอนนี้เรากำลัง ล้างแอร์โอ้ไม่ใช่ครับทุกคนครับนี่ นี่คือที่นอน นี่กำลังปั๊มลมเข้าไป นี่ ปั๊มลมที่นอนเข้าไปครับทุกคนครับเสร็จเรียบร้อยเต็นท์ที่หนึ่ง ต่อไปก็จะไปดูของเราครับทุกคนครับ
น้องยมก็บอกว่านอนอันนี้มากางอันนี้สิเนียน
ว้าวโด ของใครอิงฟ้าเข้าไป โอ้นี่ของเด็กครับถอดเกิบเรียบร้อยก็เข้าไปโอ้เด็กนอนต่างหากนะครับทุกคนครับ น้องก็จะนอนกับ ไอ้หยก นี่ไอ้หยกอยู่นี่นอน
อันนี้ที่นอนน้องอิง
โอ้สบายจริงๆเลยนี่ โอ้
โอ้มีคนรีวิวให้ด้วยเป็นไง
แน่นอนนี่เต็นท์เราครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยอิงฟ้านอนคนเดียวแจ๋วไหม แจ๋วมาก เดี๋ยวเต้นได้ด้วยโอ้ บอกว่าแจ๋วเลยทีเดียวโอ้ <laughs> รอหยกด้วย
คนจูงหมาหรือหมาจูงคนเนี่ย ให้หยกพาไปหรืออิงฟ้าพาไป ไปเที่ยวไหนกัน หมาพาไปหรือใครพาไปนี่ ดึงไว้ด้วยดึงมาดึงกลับมา เรียกหยกมาทางนี้ เอาครับทุกคนตอนนี้คือเวลา จะทุ่มหนึ่งแล้วครับทุกคนนี่ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้โอ้ เสียงธรรมชาติจักจั่นเลไลหนุนไฟทั่วท้อง เทือกเขานี่ครับนี่ ทุกคนก็กางเต็นท์แล้วก็ ปิ้งย่างครับ แคมปิ้ง โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ ถือว่าเย็นไม่ถึงกับหนาวครับเย็นเย็นเย็นเลยทีเดียว บรรยากาศโอ้โห นี่ เสียงจักจั่นร้อง พระจันทร์กำลังขึ้น ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวดีเท่าไหร่ นี่ว้าว บรรยากาศเย็นสบาย หอม ปิ้งย่าง เดี๋ยวเราไปดู แคมปิ้งเรา ว่าจะมีอะไรมั่ง นี่ นี่ครับทุกคนครับนี่เหมือนกัน ทุกเต็นท์ก็มีย่างหมูย่างเนื้อย่าง นี่
ทางนี้ไม่รู้แต่ทางนี้ ไปเยี่ยวที่กล่องเนาะ
นี่
อืม ชิมก็ชิม
ทุกที่ก็ต้องนี่ครับ
เสียงกันควันมานี่มาเนี่ย
ปิ้งย่างครับทุกคนครับนี่ว้าว อากาศเย็นๆสบาย
ตามด้วยอันนี้เลย
ตามด้วยออนล็อกนี่
เดี๋ยวไปไหน เอาไปแล้ว
ปิ้งย่างสบาย
บอกไม่ให้กิน
ไปยกมาทำไมเยกโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่
ไม่ใช่เดี๋ยวหลุด
ตอนนี้ก็ติดเตา
ไม่เป็นไรหลุดมือเดี๋ยวมีลูกใหม่
ติดเตาอุ่นหนาวด้วยครับนี่แล้วก็ปิ้ง
กินชิ้นหนึ่ง
หมูแบบธรรมชาติเพื่อได้กินกับข้าวเหนียวส้มตำ
ของหนูผักสุกแล้วเนี่ยมากินผัก
โอ้ บรรยากาศโอ้ยครับทุกคนครับนี่
นึกถึงเลยมะม่วง
นี่
เปรี้ยวกับ เจียงจุ่น
ค่ำคืนนี้ครับ ต่อก่อกวนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่เธอทำไมก่อกวนไม่หมดเลย ฮะ
อยากไปดูนกนะ
ไม่รู้อะไรอีก
อยากไปดูนก
นกหรือช้างจะลงมาเนี่ย
เราไปหาช้างทำเที่ย
หลุดไปอีกวันหนึ่งหมดแล้ว
ไปหาคนเดียวไป
ช้างเจียงจุนอ่ะ
นู่น
นี่ช้างเหมือนเจียงจุนช้างเหมือน ช้างเมาค้าง
นี่ครับบรรยากาศเงียบสงบ เสียงจักจั่นนี่ดังโอ้ย บรรยากาศมากครับทุกคนครับตอนนี้ครับนี่
นะครับนี่ นะครับนี่
ก่อกวนแต่คนนี้แล้วครับนี่
นะครับนี่
ทำอะไรนี่
เอากล้องถ่ายรูป
ไป ตึ้มเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดิน ฝ่าบงล้อมของธรรมชาติต้นไม้สวยๆนี่ครับทุกคนครับ โคมไฟติด ทั่วทุกทิศทุกทางกลางเต็นท์บรรยากาศ ตรงนี้ก็ปิ้งย่างนี่ครับ นี่ บรรยากาศโอ้โห แต่ละมุมแต่ละฉากครับ อากาศ จะเลยเย็นมาแล้วครับน่าจะหนาวนิดๆแล้วครับนี่ หลายที่หลายเต็นท์ก็ มีไฟ จัดบรรยากาศ แต่ละที่โอ้บรรยากาศ ได้เลยครับทุกคนครับ นี่โอ้นี่
ไงหยก ฝันดีเปล่านอน โอ้บรรยากาศตอนเช้าทุกคนครับนี่ ตอนนี้ยังไม่ตื่น บรรยากาศหนาวเหมือนเดิม หมอกลง บรรยากาศ ตอนเช้าๆทุกคนครับนี่ ไปเดินดูบรรยากาศ เสียงนกร้องมาจากทางไหนอีก ทุกคน หนาว เพิ่งตื่นนะทุกคนเนี่ย ตอนเช้า โอ้นกร้อง ร้านค้าเขายังไม่เปิด โอ้เสียงนก แวกแวกแวก บนเชิงเขา
นะวนา ร้องอยู่ตรงไหน เขาก็ยังเงียบกันอยู่เลยครับยังไม่ตื่นบางเต็นท์ก็ตื่นแล้ว เต็นท์ก็ยังไม่ตื่น สายใช่ไหมเขาคงเก็บ ข้าวของเดินทางกลับหรือไม่ก็ไปเที่ยวต่อที่ไหนอีก นี่ครับบรรยากาศ ไปครับเราไปดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึง หมอกลงฝนก็ลง บรรยากาศตอนเช้าๆ ชะอมสระบุรี แหล่งที่เขา ล้อมต้นไม้มาขายเยอะๆทางเข้ามา ที่เขาล้อมต้นไม้เยอะมากเลย ล้อมต้นไม้มาขาย แวกแวกแวก ต่างคนก็ตื่นทยอย ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นสวน อะไรไม่รู้ มะยงชิดหรือส้มโอ ทยอยเก็บข้าวของ หรือเต็นท์กลับบ้าน กันแล้วทุกคนครับ บรรยากาศ ชายเขาเย็นสบาย ทีมงานเราก็ยังไม่ตื่นทีเดียว นอนอากาศกำลังดีนอนยาวๆไม่รีบครับไม่รีบ ค่อยตื่นค่อยไป ไปครับทุกคนเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับ แล้ว คนก็ยังไม่เก็บเต็นท์กันเลยแต่เรา อีกทีมงานนึงว่าจะเลยไป นครนายกกันต่อว่าอย่างนั้น ไปเล่น ทานน้ำไหลหน้าคลองขุนด่านเขื่อนขุนด่านปราการชน หยกพร้อมยังพร้อมกลับไปยังหยก
ยกพร้อมแล้ว วัยรุ่นนอนอยู่ นี่แหละทางออกเรา เลี้ยวไปไหนเลี้ยวขึ้นนั่นเนาะ
สูงไม่พอ
สวนมะยงชิด
มีถ่ายรูปด้วย
มะกอสุกก็มี
จอดแป๊บนึง ถ่ายรูป เป็นภาพนิ่งกัน
เลี้ยวซ้ายอยู่เดียว กลับแล้วครับทุกคนครับนี่ มานอนตรงนี้คืนนึงโอ้นวนา เดินทางกันต่อ ไปนครนายกต่อหรือจะกลับบ้านเลยนี่ทางลงครับสวนทุเรียนโอ้ทุเรียนเยอะเหมือนกัน
กลับเลยไม่ไปแล้ว
ว้า
นอนไม่ไหว
ขาลงเขาครับตอนนี้